ตมเลือดจีวะเปลืกเปือสองคนตือไปีนอนสองคนสองสูเนะแป้งเปือกเป็ดเนาะแล้วมันแล็ง ก้อนดิน,ดน,นออก้นพร้อมขนาพี่น้องี่ไดอันนี้หอมออเกี่ยวบัวเกี่ยวที่บอก,อออก,กว่าบัวเกี่ยวแหละบัวเกี่ยว จับจับมามาได้าต้าจะเป็นเอกงีนพี่นอคนจับก็รอเว้ยเอามาๆกินด้วยกันต,ตักขึ้นมาจริงๆเนาะคด ก็ใส่ครับยำกบิยำเลย <c oughs> เาล้วก็ท,ทำอย่างนีไปก่อนดีหน้าใส่กี ใหพักก่อนจะกินอะพี่นองเหยียดหยอดเฮงนลยเนาะหน่วย <c oughs> ก็งกรกไม่ติดบนเสียนันอคำใหญ่ๆเอาไะมไมกิ่น้กันเดี๋ยวเียเดี๋ยวก็พัก ตัวนี้มันหลดใหง่เนาะกินนงพี่น้องเดี๋ยวมาแยกเนายสวรเดี๋ยวมีละแสนปิงเก็ดโดนตำรวจเจอ้โหเู้ยนักใช่ไหมนปมโเซมกอดเนาะเอาเนี่ยนอน

ช่งคนพี่น้องเลยสบายชิวๆเง,ง,งแหลกคนละจาาเลยเนะาะจากไม้การมันหลได้มันหนาๆจนคืนหน่อยกนนหนาเสุดสุดสหาพันธ์ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเด้อระบบนี้นะบิน,น,บ<า>นปเป็ดเ้อพี่น้องเด้อ ตามมาคำเนี่ยดูไปนอนจนเอาเดี๋ยวพี่นองเด้อเดือดจวดเส้เวยเล่า <laughs> เอาวะไอ้โจยใสย่เอาคำโจยไปเบิ้งขีบเหล็กจะเห็นไปเบิ้งขีบเหลกๆหลกจะเห็นเนาะใจ่โจเข้ามาได้แย,ย,ยกมันฮะ มาไลเนาะให้ไลไ่ให้อด้สุนทิกินไปเรืเอย้วยเป็นยาเย็นเลยกินลงไปเิ็นจ้อยๆเลยเ่ย เราเลือกแก่ครับชิวๆกินเนี่ยมันบาดพี่น้องเลยตันซาสองคนโดนเงี้เป็นตุ่มกระดูกที่บอกต,ตุ่มส่งนะ

อืมเด็กกาเด็กกาปาดส่องอัปเลยเรื่องพี่น้องเด้อปา<ะ>ดกดติดตามกดกดระดิ่งเกลือบริผาดคลิปหนาเนาะ มีโอกาสคลิปดีๆทยให้พี่น้องเอฟซีเบิร์นเดอร์่น้องเดอ้อวันนี้พ่อสมนีกนเนาะจิขออันนั้นพ่อลุยตัวนี้ก่็นด้บ๊าย